สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนจ้า มื้อนี้นาสิพาพี่น้องมาย่างสำรวจป่านำกันจ้า นี่จ้าพี่น้อง เห็ดสมองค่ะ เต็มกำมือนาเลยจ้า นี่เนาะค่ะ ถัดไปนี่มีจักหน่อยจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวเด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวนาให้เบิ่งกะต่าซะก่อน นี่จ้า นาไปซื้อกะต่ามาใหม่ นี่ค่ะ เห็ดสมอง ดอกอ้อๆ นี่จ้า ดอกนี่ โอ้ย มันดอกน้อย ดอกย่อยแท้ นี่จ้า เดี๋ยวนะคะ ป๊าด ดอกนี่อบๆ เลยจ้ะพี่น้อง ดอกอบๆ เลย ป๊าด งัดบ่ขึ้นจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวเด้อค่ะ ป๊าด แตกจ้ะพี่น้อง มึงเนี่ยค่ะ พุ้นนะจ้ะ ดอกใหญ่ใหญ่ค่ะ มึงเนี่ย อลังการจ้ะพี่น้อง นี่เนาะค่ะ ป๊าด มึงเนี่ยจ้ะพี่น้อง ดอกน้อยแท้ ดอกนี่แม่จ้า เอาบ่ เอา เอาซะ นี่ค่ะ นี่เด้อจ้ะ ดอกหนึ่ง เริ่มสิหายากแล้วพี่น้อง สงสัยมันสิเบิดแล้วจ้า นี่เด้ดอกหนึ่ง บอกว่าสิเบิดกะเห็นปั๊บแล้วเนาะ นี่เด้จ้า เข้ามาทีแรกนั่นนะ เจอแต่ดอกเอฟเอฟ <laughs> บ่นให้ปุ๊บก็เจอปั๊บจ้ะพี่น้องจ้า มึงแน่ นี่เด้ นี่จ้ะ สองดอก เดี๋ยวเด้อจ้า นี่ค่ะ ดอกทางนี้ดำดำเนาะจ้า มึงแน่ เอาตั้งแต่ดอกมันไปจ้า เดี๋ยวนะ แฟนนาอยู่ข้างบนจ้า เดี๋ยวขึ้นไปหาลาว เห็นแต่ลาวบอกว่าเทิงๆ มีอยู่หน่อยหนึ่งพะนะ เดี๋ยวค่อยย่างลงมาข้างล่างใหม่จ้า คือขึ้นไปยากแต่พี่น้อง พุ้นนะจ้าพ่อใหญ่ ลุ้นไปนำกันเด้อจ้าพี่น้อง นี่เด้อจ้าดอกหนึ่ง เห็นกันไหมคะ นี่นะจ้า ทางนี้ออกดำจักหน่อยจ้ะพี่น้อง มึงในกะต่าจ้ะ น่าได้ตอนนี้เนาะ โอ้ย นี่เด้พี่น้องจ้า หน้ามาสาอีหลีจ้า มึงแน่ แห้งค่ะ แห้ง นี่จ้ะ นี่จ้ะพี่น้อง โอ้ ดอกนี้ดอกใหญ่จ้ะพี่น้อง พี่น้องอาจสิงงนะจ้ะว่าเป็นหยังนาคือเก็บกับมือ ถุงมือก็บ่ใส่ มีดก็บ่เอามา เพราะว่านาไปซื้อกะต่ามาใหม่จ้ะ นาก็เลยมาลองแซมเปิลเบิ่งแหมจ้ะพี่น้องจ้ะ ประเดิมตะกร้าให้ว่าซะเนาะจ้ะพี่น้อง นี่ค่ะ นี่ก็ดอกหนึ่ง มาเบิ่งคลิปนาก็เป็นขาดๆเขินๆจังซี่ละพี่น้องเอ้ย บ่ว่ากันเด้อจ้า นั่นค่ะดอกหนึ่ง แต่นาว่ามันแห้งจ้ะพี่น้องจ้า แม่นอีหลี เดี๋ยวนาสิถอยให้พี่น้องเบิ่ง นี่จ้ะ ก็พอเอาได้อยู่ นี่เนาะจ้ะพี่น้อง นี่ค่ะ อันนี้ก็แห้งแล้วจ้ะพี่น้อง เสียดายอยู่เด้อเนาะ นามาช้าไป เอาได้อยู่จ้า นี่ก็ได้ มีอีกไหม หาซอยนาแน่จ้ะพี่น้อง เดี๋ยวเฮาซิกแซกมาทางนี้จักหน่อยจ้ะ นี่เด้พี่น้องจ้า อุ้ย เดี๋ยวเด้อค่ะ เดี๋ยวเด้อ มันแห้งจ้ะพี่น้อง นี่ค่ะ ตาดีดี นาก็ได้ เทิงๆ นี่ก็แม่นเด้อจ้ะพี่น้อง นี่เด้ เห็นกันบ่ค่ะ เอาได้จ้ะ อุ้ย ป๊าด กรอบหลาย จะว่าแตก จะว่าเด้ง พี่น้องเอ้ย นี่จ้ะ นี่เนาะจ้ะ มาผ้า อันนี้ไม่เอาไป นี่จ้า เดี๋ยวไปกันต่อจ้าพี่น้อง ลุ้นๆ ไปนำกันเด้อจ้า เห็นกันไหมคะ นี่จ้า คล้ายๆ เห็ดหูหนูเนาะจ้ะพี่น้อง นี่ค่ะ เดินกันต่อจ้า ป๊าด พาพี่น้องย่างขึ้น นี่จ้า ถอนหายใจก่อนจ้าพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวพาพี่น้องย่างขึ้นไปนำกันจ้า นี่ไงคะ ดอกหนึ่ง สองดอก นี่เด้พี่น้อง ดอกหนึ่งจ้า คานละเด้บัดนี้พี่น้องจ้า อู้ นี่จ้า ดอกหนึ่งอยู่ข้างล่างนี่ นี่จ้า ขยับมาอีกหน่อยจ้ะพี่น้อง โอ้ ฮ่าฮ่า พี่น้องเห็นบ่จ้า โอ้ย เกิดทรหดอีหลีพี่น้องมึงแน่ นี่จ้าพี่น้องจ้า โอ้ มึงหน้าสิงัดขึ้นมาเป็นเหง้าเลยจ้า นี่ค่ะ เอาเมือล้างอยู่บ้านจ้ะพี่น้อง งัดขึ้นมาก็บ่ทันได้เบิดได้จ้ะ นี่ เฮ็ดจั่งใดนะจั่งสิกล้าจกเอาแน่นี่จ้ะ <laughs> คงบ่มีอีหยังดอกมั้งเนาะพี่น้องเนาะ ฮูก็บ่โกนปานใดดอกจ้า เบิ่ง เดี๋ยวหน้าสิ ว่าแตกพี่น้อง ว่าพลอยจ้ะ มาเลยค่ะ บ่ได้ดอกจ้ะพี่น้อง นี่ค่ะ เอ้ย แปลกเนาะจ้ะ มึงแน่มันต่ำกันขึ้นมาพี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ มึงแน่ มึงแน่ค่ะ เห็ด กองอะยะเลยจ้ะพี่น้อง มึงแน่ <laughs> เดี๋ยวหน้าเสียนถมให้เชื้อมันขึ้นมาจ้ะพี่น้อง มึงแน่ค่ะ <laughs> นี่จ้ะพี่น้อง อยู่ใกล้ๆกันเลยเด้อจ้ะ หลาย เป็นเงาเป็นเงาเลยจ้ะพี่น้อง เบิ่งแน่ เห็นกันไหมคะ นี่ อย่างงามเลย ใส่ตะกร้าเฮาก่อน เอ้ย ย่าดีใจเป็นหยังล่ะจ้ะนี่ นี่ค่ะ เอา ย่างหากันต่อจ้ะพี่น้อง บ่น่าเชื่อจ้ะพี่น้อง เข้าป่ายามใดก็ได้ยามนั้นเนาะจ้ะ เห็ดสมอง พู้นน่ะมึงแน่ โอ้ย ดอกใหญ่โพดพะโล้ น่ามักดมกลิ่นเห็ดชนิดนี้จ้ะ เห็ดสมอง น่าว่ากลิ่นมันสิออกคล้ายๆเห็ดหอมแหมจ้ะพี่น้อง บ่น่าสิเชื่อว่ามันสิเป็นเห็ดมีพิษ แต่ว่ามันก็สามารถกินได้เนาะจ้ะพี่น้อง คลิปนี้นะอาจสิเก็บเห็ดซ้าแหน่เด้อจ้ะ เพราะว่าคือจั่งพี่น้องเห็นเนาะจ้ะ นี่คือจั่งกอนี่เนาะ มันสิมีดินไหมค่ะ นี่ไหม ดินมันสิติดนะจ้ะ นาก็เลยเก็บซ้าแหน่น่ะนะ พยายามที่แบบว่าค่อยๆเก็บบ่ให้ดินมันขูลงใส่ดอกมันคักอะนะจ้ะพี่น้อง ย่าเฒ่าก็สิอ่อนซ้อนคือเก่าล่ะจ้ะ เพราะว่างวดนี้ได้หลายกว่างวดที่แล้วจ้ะพี่น้อง มึงแน่ ขนาดมันสิเบิดแล้วจ้ะ นาก็ยังพ้อเนาะ กดไลค์เป็นกำลังใจให้นากับครอบครัวแหน่เด้อจ้ะพี่น้อง เจอกันคลิปหน้าเด้อจ้ะ ไปแล้วจ้ะพี่น้องจ้า สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้าจ้า